อาจารย์ปอพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซุ่มปฏิบัติธรรม วัดดังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ สอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา อาจารย์ปอพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นายกสมาคมสื่อมวลชนคนดัง ซุ่มปฏิบัติธรรมบวชเนกขัมมะ ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ สอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งมีหลวงพ่อสุรศักดิ์ เขมรังสี พระราชภาวนาวชิรยานไพศาลวิปัสสนาวรกิจ มหาคณิตสรบวร สังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นราช ฝ่ายวิปัสสนาธุรสถิต วัดมเหยงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาจารย์ปอพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้กล่าวว่า เป็นที่น่าเสียดายอยู่เรื่องหนึ่ง เนื่องจากไม่พบหลวงพ่อสุรศักดิ์ แต่กระนั้นยังได้มีโอกาสได้สนทนาธรรม กับพระครูปลัดประเสริฐสุมงคโร ครูผู้ฝึกสอน อภิธรรม และเหล่าผู้ปฏิบัติธรรม และในระหว่างการปฏิบัติธรรม ยังได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับผู้ปฏิบัติธรรมท่านอื่นๆซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายวงการ เช่น นายธราเชษฐ์สุคน เป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ซึ่งท่านได้แบ่งปันประสบการณ์การนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาไปประยุกต์ใช้ในการบริหารงาน และการดำเนินชีวิต สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ปฏิบัติธรรมท่านอื่นๆเป็นอย่างมาก โดยหลักสูตรเพื่อปฏิบัติธรรมในหลักสูตรจะมีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการปฐมนิเทศ การอาราธนาขอศีลแปด และเริ่มฝึกปฏิบัติที่มีการกำหนดสติ ทั้งการเดินยืนนั่งนอน ตามเวลาที่กำหนดในค่ำคืนของวันแรกไฮไลท์อยู่ตรงระหว่างการฟังธรรมเทศนา พระครูปลัดประเสริฐสุมงคโร อาจารย์ผู้แสดงธรรมในค่ำคืนดังกล่าว ยกตัวอย่างเรื่องราวของธรรมอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าที่ต้องมีแบบอย่าง เป็นไปตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า หากมิใช่แล้ว การเสื่อมของหลักธรรมที่ผู้ถ่ายทอดออกไปไม่ว่าจะใครก็ตามที่มีชื่อเสียง พระก็ดี โยมฆราวาสก็ดี อาจนำพาไปผิดๆ ก็จะเกิดกรรมร่วมกันติดตัวไปตามเหตุแห่งกรรมนั้นๆ และนอกจากนั้นในพิธีลาสิกขาในวันอาทิตย์ที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณกฤษกร รัตนปทุมพงศ์ หรือทูตสวรรค์ กรรมการสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ ที่เดินทางมาพร้อมกับอาจารย์ป๊อบพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยคุณกฤษกร รัตนปทุมพงศ์ ได้รับเกียรติเป็นตัวแทนนำพาผู้ปฏิบัติธรรมมากกว่า ห้าร้อย ชีวิต ต่อพระคณาจารย์ เป็นความปลื้มปิติ แก่ตนเองอย่างยิ่งแบบไม่คิดไม่ฝัน คือระหว่างที่ปฏิบัติธรรม ได้มองไปยังลานหน้าอาสนะสงฆ์เรียกว่าถ้ำอมตะธรรมที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ และเกิดความปิติว่าเราน่าจะมีโอกาสได้ยืนบนหน้าลานหน้าอาสนะสงฆ์นั้น คงจะงดงามและสง่างามมาก ระหว่างปฏิบัติธรรมเหมือนกับสิ่งที่อธิษฐาน ได้เกิดเป็นเรื่องจริงทันที โดยคุณกฤษกร รัตนปทุมพงศ์ โปรดิวเซอร์ฝีมือดีของสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ มักรับหน้าที่บันทึกภาพบรรยากาศงานบุญต่างๆ แต่มาครั้งนี้กลับได้รับเกียรติ และมีผู้ถ่ายภาพให้ เป็นความปิติสุขอย่างยิ่ง โดยขากลับยังมีโอกาสได้กราบลา และส่งพระครูปลัดประเสริฐ สุมงคโร ที่วัดเพลงวิปัสสนา ซอยจรัญสนิทวงศ์ สามสิบเจ็ด พร้อมทั้งได้รับความรู้มากมาย ทั้งทางธรรมและทางโลกจากการสนทนาธรรม ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา จึงได้กราบตัวเป็นศิษย์ นับเป็นบุญยิ่งนักที่ได้พบครูบาอาจารย์ผู้มีเมตตา ดุจดังพุทธภาษิตที่ว่ากัลยาณมิตร เป็นเครื่องประดับของชีวิต